ชีวิตคู่ที่ดีที่สุดคือการคุยกันเหมือนเพื่อนสนิทเล่นกันเหมือนเด็กเถียงกันเหมือนสามีภรรยาและปกป้องกันเหมือนพี่น้องลุงตี่ว่าชีวิตคู่นั้นต้องมาจากความรักความเข้าใจซึ่งกันและกันคู่ของคุณพูดคุยเหมือนเพื่อนสนิทใช่หรือเปล่าในโลกที่มีการสนทนาแบบผิวเผินกลายเป็นมาตรฐานคนสองคนเนี่ยยังมีความลับต่อกันและความลับเนี่ยมันมีในหลายๆเรื่องอยู่จริงไหมครับลุงตี่ว่าการพูดคุยกันในแบบเพื่อนสนิทพูดคุยแชร์กันได้ในทุกเรื่องสื่อสารกันด้วยความซื่อสัตย์ความเห็นอกเห็นใจและใจที่เปิดกว้างบางครั้งคนรักของคุณฟังและเขาจะตอบแต่ไม่ใช่ตอบเพื่อที่จะตอบคุณเท่านั้นแต่เพื่อทำความเข้าใจในการสนทนาแต่ละครั้งให้เรานำความจริงใจและความเอาใจใส่ในระดับนี้มาสร้างความผูกพันสร้างความผูกพันที่เหนือกว่าความผูกพันธรรมดาแล้วคุณและคนรักของคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆไปได้ด้วยกันในชีวิตของคนเราเต็มไปด้วยความรับผิดชอบและความคาดหวังลุงตี่หวังว่าอย่าลืมความสุขอันบริสุทธิ์ของการเล่นการหยอกล้อซึ่งกันบ้างให้เราใช้ชีวิตด้วยความอยากรู้อยากเห็นและเพื่อความกระตือรือร้นแบบเด็กๆเพื่อสร้างพื้นที่สำหรับความสนุกสนานสร้างเสียงหัวเราะให้กันและคู่ของคุณจะมีความสุขมากขึ้นยอมรับในข้อดีและข้อเสียของกันและกันส่งเสริมความเข้าใจและความเคารพที่ลึกซึ้งที่มากยิ่งขึ้นสุดท้ายให้เราปกป้องเหมือนพี่น้องความผูกพันของพี่น้องมีความเข้มแข็งมันเป็นสัญชาตญาณตามธรรมชาติในการปกป้องและช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยการพูดคุยเหมือนเพื่อนสนิทเราสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและจริงใจด้วยการเล่นเหมือนเด็กเราจะรักษาความสนุกสนานชีวิตไว้ได้ด้วยการโต้เถียงเหมือนสามีภรรยาเราจะเรียนรู้และแก้ไขข้อขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์สุดท้ายนี้ลุงตี่หวังว่าความสุขความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจนี่ไม่ใช่แค่เส้นทางสู่ชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับตัวเราเองแต่เป็นการก้าวสู่โลกที่ดีกว่าสำหรับทุกคนและคนที่คุณรักก่อนจากกันไปนะครับบอกลุงตี่นะครับว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรแล้วมาคุยกับลุงตี่หน่อยอยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO